ค่ะแล้วก็เราก็อยู่กับน้องๆน้องคนเก่งแล้วนะคะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประถมศึกษาในงานครั้งนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องนิดนึงว่าทำผลงานวิจัยอย่างไรถึงได้ชนะเลิศแบบนี้นะคะ
ครับก็ตอนแรกก็คือการทำงานวิจัยนี้ก็เริ่มจากได้เข้าโครงการของโกรฟครับที่มหาวิทยาลัยทักษิณแล้วก็ช่วยกันเลือกเรื่องที่จะทำโครงงานตอนแรกคิดจะทำเกี่ยวกับสวนปัจจัยของดินกับการเจริญเติบโตของไผ่ครับแต่ว่า ด้วยการเดินทางที่มันค่อนข้างไกลจากโรงเรียนก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเรื่องพริก จากนั้นก็เริ่มทำมาเรื่อยๆครับ ก็ ทำมา เรื่อยๆประมาณ6 เดือนจากนั้นก็ได้ งานวิจัยนี้แบบสำเร็จขึ้นมาครับ
ตอนนำเสนอผลงานพี่เห็นหนูมาคนเดียวเก่งมากเลยมันเอาอะไรมาสร้างความมั่นใจตัวเองในการนำเสนอผลงานต่อหน้าคนหลายๆคนในงานนี้
ไม่มีครับ
ซ้อมไหมต้องซ้อมไหมหรือว่าต้องยังไงไหม
เออ ก็แค่ดูสไลด์แล้วก็นั่งท่องในห้องครับ
อ๋อจริงๆก็คือฝึกฝนมาก่อนเกิดจากการทำผลงานทดลองเองก็เลยมีความเข้าใจในการพูดเองได้ใช่ไหมกับรางวัลนี้
ครับ
เพื่อนอีกสองคนยังไม่มาเพื่อนสองคนรู้ยังว่าชนะ
ยังครับ
อ่ะ ฝากถึงเพื่อนๆที่จะมาเข้าประกวดผลงานในปีหน้าว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างเนี่ยค่ะ
ก็ครับการทำงานวิจัยครั้งนี้ก็คิดให้คิดซะว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกครับแต่ก็อย่ามาทำงานวิจัยนี้จนเสียเรื่องเรียนครับให้แบบ พอประมาณแบ่งกับเรื่องเรียนเรื่องเล่นให้เป็นเวลาจากนั้นก็ แบบทุ่มเทความตั้งใจให้เต็มที่ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะอันนี้คือคนเก่งระดับประถมศึกษานะคะเดี๋ยวเราจะไปดูระดับมัธยมตอนต้นแล้วก็มัธยมตอนปลายต่อนะคะเชิญค่ะขอบคุณนะคะ มันพอไม่ได้ มันพอได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่า finish ไปก่อนไหมหยุดไปก่อนไหมหรือว่าต่ออีก
อันใหม่เหรอก็ต่อเลย
ต่อเลยต่อเลยเอา
เราจะ ไปหาน้องในระดับตอนต้นกันต่อนะคะว่าผู้ชนะเลิศลำดับที่หนึ่ง เขาหายตื่นเต้นกันหรือยัง ขออนุญาตค่ะ สัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะ เราดูผลงานของน้องๆก่อนนะคะว่าผลงานชนะเลิศ โฉมหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ผู้ชนะเลิศลำดับมัธยมศึกษาตอนต้นเนาะกับ Facebook Live สสวทของพี่นิดนึง ยื่นหน้าผลงานได้เลย โชว์นิดนึงโชว์นิดนึงผลงานนี้คิดว่า ผลงานเราทำไมกรรมการถึงชอบ
เพราะว่าเหมือนกับเป็นการศึกษาปัจจัยธรรมของกายภาพที่ส่งผลของต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ เพราะว่าการศึกษาความสัมพันธ์เนี่ยครับมันควรจะศึกษาทั้งระบบนิเวศเลยครับ โดยผมเริ่มจากการศึกษาปัจจัยกายภาพได้แก่อุณหภูมิอากาศและก็ความชื้นสัมผัสอากาศครับที่ส่งผลต่อการตอบสนองและก็จำนวนประชากรของสิ่งมีชีวิต ได้แก่ปลาตีน และปลาตีนเนี่ยครับก็เป็น indicator เหมือนเป็นตัวสำคัญนะครับที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลน และป่าชายเลนนะครับก็เป็นระบบนิเวศที่สำคัญของสัตว์น้ำอีกหลายชนิดครับเหมือนเป็นรวมรวมมันจะเป็นวงกลมของระบบนิเวศธรรมชาตินะครับที่ทำให้เกิดความสัมพันธ์เหล่านี้ขึ้นมาครับ
อันนี้คือน่าจะเป็นไฮไลท์เด็ดของน้องที่ทำให้กรรมการชอบผลงานของน้องและพี่ได้ดูผลงานก็คือการนำเสนอPowerPoint เนาะเป็นรูปแบบที่น่าสนใจมากทำกันเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำกันเอง
การนำเสนอแบบนี้คือฝึกนำเสนอบนเวทีมาก่อนหรือว่ามีความซักซ้อมยังไงกันบ้างไงคะ
ก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาครับก็คืออาจารย์วนิดาผู้เอี่ยมครับแล้วก็
อัญชนันเกียรติศิริสาร
อาจารย์ชนันเกียรติศิลศาสตร์ก็คือเป็นครูทั้งสองท่านนะครับก็ได้ช่วยฝึกพวกเราในการซ้อม present แล้วก็เป็นคนคอยที่ให้คำปรึกษาเราในการทำงานตลอดเลยครับ
อันนี้คือผู้ชนะเลิศในลำดับมัธยมศึกษาตอนต้นขอให้น้องๆช่วยฝากถึงเพื่อนๆในปีหน้าถ้าจะมา งานครั้งนี้ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเนี่ยค่ะ
ครับก็ควรจะเหมือนกับว่าศึกษาที่สำคัญต้องศึกษาการเก็บข้อมูลของ GLOBE ก่อนนะครับเป็นโปรโตคอลของ GLOBE อะครับรวมถึงการศึกษาเนี่ยควรจะเป็นการศึกษาที่เป็นการที่มีความสำคัญของต่อโลกระบบนิเวศของโลกแล้วก็มีความสามารถนำไปใช้กับชุมชนต่างๆได้ด้วยครับประมาณนี้ครับ
ยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะว่าน้องๆ เขาพร้อมที่จะให้เราสัมภาษณ์ไหมเอ่ย ซึ่งตอน Facebook Live ของเราในวันแรกเราได้มาชมผลงานของน้องเขาแล้วเหมือนกันซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าน้องเขาจะชนะเลิศยินดีด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้คือได้รับรางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเนาะ
ค่ะ
พูดถึง ความประทับใจก่อนดีกว่า
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่าปีที่แล้วหนูก็มาค่ะแต่เป็นมต้นก็ไม่ได้รางวัลปีนี้ก็มาเป็นของมปลาย หนูเพิ่งอยู่ม .4 ค่ะตอนนี้ก็จะขึ้นม .5 ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
คิดว่าผลงานของเรามีหมัดเด็ดยังไงทำให้กรรมการได้ชอบผลงานของเราแล้วก็เลือกของเราเป็นรางวัลที่หนึ่ง จะตอบเลย
เออคือส่วนใหญ่ก็จะมีคนแบบศึกษาลูกน้ำยุงเยอะอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ของพวกเราคือศึกษาแล้วก็สำรวจจำแนกชนิดของยุงด้วยแล้วก็มีการประดิษฐ์อุปกรณ์ค่ะซึ่งแบบเป็นประโยชน์มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่าก็จะเป็นตรงอุปกรณ์เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อที่ทำให้กรรมการชอบเนาะทีนี้ จะรบกวนให้ พูดถึงเคล็ดลับการนำเสนอบนเวที ใครจะพูดเอ่ย
วันนี้ค่ะผ่านมาหลายเวที
โอเค
คือ คุณครูก็บอกตลอดนะคะว่าการนำเสนองานอยู่บนเวทีถึงแม้ว่าเราทำงานทำมาได้100%แต่ว่าพอขึ้นเวทีเราก็จะเหลือแค่90%ค่ะเพราะฉะนั้นในการเตรียมตัวถ้าเราไม่มีข้อมูลแน่นพอแล้วก็ไม่สามารถตอบคณะกรรมการได้แล้วก็เกิดความประหม่า แพ้ใจตัวเองค่ะไม่สามารถชนะใจตัวเองได้
ใช่เพราะว่าตอนพี่ดูเนาะคือตอนกรรมการซักถามเนี่ยแต่ละท่านก็มีการซักถามข้อมูลที่ลึกอยู่เหมือนกันเนาะพอน้องๆตอบได้เนี่ยก็คือเหมือนได้คะแนนเพิ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เตรียมตัวเรื่องการตอบคำถามไหม
ก็มีการเตรียมตัวบ้างค่ะคุณครูเป็นคนเทสให้ค่ะ
อ๋อว่าจะถามประมาณไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้คำถามเหมือนทุกคนเลยฝากถึงน้องๆที่จะมาเข้าร่วมงาน Globe Student Research Competition ในปีหน้าว่าต้องเตรียมตัวยังไงในการส่งผลงานเข้าประกวดครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็อยากให้น้องศึกษาข้อมูลมาให้แบบแน่นนะคะเพราะว่ากรรมการโหดมากค่ะ แล้วก็อยากให้น้องแบบว่า มีความมั่นใจว่าผลงานเราดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวโรงเรียนอื่นนะคะเพราะว่าถ้าเรากลัวเราก็จะประหม่าเองค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เชิญชวนในปีหน้านิดนึงค่ะ
ค่ะก็อยากให้น้องๆทุกคนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะมาเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะเพราะว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นโครงการที่สามารถเผยแผ่ความรู้ของตนเองให้ผู้อื่นได้แล้วก็มีการนำความรู้ที่ผู้อื่นเผยแพร่ให้มาใช้กับตัวเองได้ค่ะสามารถปรับงานวิจัยของตัวเองให้ดีขึ้นได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องๆด้วยนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์การเคล็ดลับเนาะการชนะเลิศในรางวัลระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในงานนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะตอนนี้เราเห็นแล้วว่าแต่ละระดับชั้นมีนักเรียนโรงเรียนอะไรบ้างผลงานวิจัยอะไรบ้างนะคะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศแล้วเจอกันใหม่ในปีหน้านะคะสำหรับปีนี้สวัสดีค่ะ